แมวจ้า แมวจ้าแมว สวัสดี ตอนบ่าย เมื่อไรฉากอาบน้ำอะไรนะ วันนี้นะครับเราจะมา ไม่นอนก่อนไหม วันนี้เรามี อะไร เรามีน้ำพริกดูดนมแมวอยู่ ใช่ไหมลูก ปินเลย เรามี โอ้ยจิ๋วที่พยายามหนีแม็กอยู่กวัด แมวนี่แมว ดูน้ำพริกก่อนละกัน โบหนักมากทำไมหนูตัวหนักขนาดนี้ โอ้โห เรายังมี เอ้า ฉลาดมาก งั้นเรายังมี แมวที่เรายอมเราทุกอย่าง ตัวนี้ยังไงล่ะ แมวที่ยอมเราทุกอย่าง ไม่ว่าเราจะทำอะไร ไม่ว่าเราจะทำตรงไหน นางก็จะไม่ขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้น แอบลุงยังไม่ได้ถูกต้อง มองอะไร เขินเอาเขินกล้องเขินกล้องไม่ต้องจิกหลังลูก แล้วเรายังมี โป๊กเกอร์ยังไงล่ะ ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรนี่มันโป๊กเกอร์หรือเปล่าชื่อโป๊กเกอร์ป่ะครับ ชื่ออ๋อเพศหญิงป่ะชื่อโป๊กเกอร์ป่ะคะ ชื่อโป๊กเกอร์ป่ะคะ โอ้งจัดเลย แล้วเรายังมี ลูคัสที่อยู่ในบ้าน ลูคัสอยู่ในบ้าน เขินเขินแล้วเรายังมี อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย แต่ต้มไข่ตุ๋นใช่ไหมลูก อยู่ไหนอะ แอบเหรอแอบกล้องเหรอให้ไข่ต้ม เฮ้ย เฮ้ย ไข่ตุ๋นนั่นเนี่ย ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นเล่นกล้องไม่เป็น ต่อ รู้เปล่านี่ใครนี่ใครรู้เปล่า รู้เปล่าใคร รู้เปล่าใคร อู้อะไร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  ยังเข้าอะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้นะครับ 2 วิ2 วิแป๊บหนึ่งนะบาสโทร อ๋อ2 วิเกินไปอ่ะโทษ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  ทำอะไรว่าลืมอ๋อ วันนี้นะครับเราจะเสนอตอน นี่แหละ ชาเขียว ก่อนอื่นนะครับเราจะมีเครื่อง วัดน้ำหนัก เครื่องชั่งน้ำหนัก เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับเราก็จะชั่ง เพื่อให้ มันตรงที่สุด วันนี้นะครับ ขอดูก่อนนะครับว่าชามาเสิร์ฟหรือยัง อย่าไปแกล้งเขา ไม่มีตัวใหม่นะครับเราจะกินตัวเดิมนะครับนั่นก็คือปลาแห้งของแมวนี่นะครับ อะไรไม่รู้ งงไปหมด
แล้ว
เฮ้ยไวจัด
เนี่ยผมบอกแล้วผมหัวฟู
ไวจัด
ไว้จัดไว้จัดเป็นไง
ไวจัดเหมือนกันนะเนี่ย
หัวฟูเลยพี่
เดี๋ยววันนี้ผมจะชงชาเขียวให้คุณกินนะครับ
มาสิวันนี้เราเจอกันนี่
เอาวันนี้คุณไปไหนวันนี้คุณไปด้วยเหรอ
ไปที่
เอาจริงปะเนี่ยวันนี้มีครบทุกคนเหรอ
ใช่วันนี้มันเป็น รอบๆไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเตะอะไรอ่ะ ใกล้แล้วพี่
สติคนใจหายแล้ว
ใกล้หายแล้ว
ยังได้บอกคนดูหรือยังว่าเป็นเพราะอะไร
ไม่ได้บอกกลัวเขาเป็นห่วงอ่ะ
อ๋อ กลัวเขา
ตอนแรกมันเป็น
ไม่ได้กลัวเขาเป็นห่วงกลัวเขาด่า
ตอนแรกมันเป็นแผล กลัวกลัวเขาว่าเอา
<laughs>
ไม่ตอนแรกมันเป็นแผลลึกนิดนึงครับ
อ่า
ก่อน ดันมาเจอก่อนไปจีนซะด้วยใช่
ใช่ก่อนบิน ก่อนบินหนึ่งวิเลยอ่ะ
ตอน feel นั้นเลยหนึ่งวิ
<laughs> ส่วน
เดี๋ยวผมเล่าให้เขาฟังกัน
เออเล่าเลยเล่าเลย
วันนั้นก่อนไปจีนเราก็ นั่งเล่นเกมอยู่กับพี่แม็กนี่แหละครับ <laughs> อยู่กับพี่แม็กอยู่กับเซฟ
เรานั่งเล่นเกมกัน
เสร็จปุ๊บ อยู่ดีๆก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันขึ้นมาเดี๋ยวผมหยิบให้
แบบนี้
คือมันไม่ใช่เล็กๆด้วยไงประเด็นอะ
จริง
กล่องควีนอันเบลเลอร์นี่ครับหนักซะด้วย <laughs> กล่องควีน
รู้หนักขนาดนั้นเลยเหรอ
หนักพี่มันไม่ได้เบานะมันเป็นกล่องแบบเวทีของควีนอะ
แป๊บนึงขอขั้นเรื่องคุยแป๊บนึงมึงใส่เสื้อโฟลยูนอนเหรอ
ใช่พี่ ให้รักมันนำทางไปในฝันพี่
อ๋อโอเคโอเค
เนี่ยมัน <laughs> ทำไมอ่ะไม่เท่เหรอ
เอ๊ะ
ตึงอยู่นะ
เออ
เนี่ยกล่องนี้ครับทุกคน
เท่เลย
หล่นลงมาแบบนี้เลย
ป๊อเถาะเข้าไปให้
นี่
แบบมุมกล่อง
เถาะเลย มุมกล่องเต็มๆนะฮะ เลยทำให้เกิดแผลขึ้น
จริง
ก่อนไปจีน1 วันนะครับ
ก่อนไปจีนหนึ่งวันคุณทำแผลได้ยังไง ไม่น่าเชื่อ
ผมก็เอา
ไม่เกิดแผลเลย
ด้านยางอย่างเดียว แต่ว่าตอนไปที่จีนก็ต้องขอบคุณแม่ยะเพราะแม่ยะเขาปิดให้ผมแน่นเลย
เนียนเลยใช่ไหม
มันก็ไม่เนียนหรอก <laughs> มันเป็นแผลพี่มันแปะเนียนไม่ได้แต่ว่าก็โอเคอยู่อะ
ดีกว่า
ใช่มันตกลงมาแบบอุ้ยแล้วมันหนักมากทุกคนดูสิ
เออดูทรงมันน่าจะหนักจริงอ่ะ
หนักพี่หนัก มันเป็นแบบเวทีอ่ะแล้วก็มีสี่ตัวนี่ตรงนี้เลย
บอเข้าให้โอ้โหเข้ามุมกล้อง
โบ๊ะเข้ามาหน่อยอย่างนี้เลย
โอ้โหปากเจอเลยเหรอ
ปากเจอแล้วผมหายไปเลยพี่จำได้ไหมล่ะ
คนเขาจะคิดว่านั่นป่ะแบบว่าเราตื่นมาแล้ว energy เบอร์นี้เลยเหรอ
นั่นดิ มีพลัง
นั่น
ใกล้หายแล้วครับทุกคนไม่เป็นไรแล้ว
เอองงมากแล้วสรุปได้ไปหาหมอไหม
ไม่ได้ไป
ไปไม่ทันหรอก
ก็ตอนที่กล่องตอนที่กล่องจิ้มปุ๊บพี่แม็กถามหายไปไหนไปหาหมอไหม
เออไม่ประเด็นคือนั่งเล่นเกมกันอยู่ไงแล้วอยู่ดีก็เงียบหายไปคนเดียวแล้วตัวละครในเกมก็ยืนนิ่งๆก็แบบอะไรวะ
พี่บอกให้ผมไปหาหมอ
อ๋อกำลังทรงพักกริ้วอยู่
ส่งมากริ้ว จะต่อยกับกล่องอยู่แล้ววันนั้น ไม่รู้เรื่องรู้ราวเล่นอะไรไม่รู้เรื่องไอ้กล่องนี่ อีกวันหนึ่งจะมีงาน ส่งพระกริ้ว ที่ทำอะไรกินอ่ะ
ทำชาเขียว
ชาเขียว
ใช่
กินชาเขียวอีกแล้วเหรอ
กินชาเขียวทุกวันเลยคุณน้า เอาเดี๋ยวเอาวันนี้คุณไปด้วยอย่างนี้เราก็กลางวันเราก็ไม่มี session เล่นเกมมาเด็ก
นี่ไง
อ๋อนี่คือมึงโทรที่มึงโทรมานี่คือมึงจะถามกูว่าเล่นเกมไหมเหรอ ถามจริง
เออก็เห็นมีเวลาอยู่สักแบบชั่วโมงหนึ่งก็ยังได้
<laughs> กูเลยเชื่อ
ไม่ได้เล่นเกมนานแล้วไง
<laughs>
เลยโทรมาเช็คก่อนว่าทำอะไรอยู่
อ๋อได้ก็เนี่ยเดี๋ยวสัก10 นาทีเดี๋ยวไปเล่นจากตาลเอ้ยได้ดิได้สักชั่วโมง
ได้สักตาหนึ่งก็ได้พี่แบบ
เออ
ชิว
ไม่ไหวเห็นว่า patch ใหม่เข้าแล้ว
ๆฮะจริงปะเนี่ยมีตัวใหม่ปะเนี่ย
นิโคเข้าอีกสองตัว
เฮ้ย ต้องลองแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอ
ต้องลองแล้ว
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
แต่เมื่อวานแบบชื่นใจมากเลยอะ
จริงเมื่อวานเป็นฉากที่แบบว่า เอาพูดเหมือนตอน Final EP เลยว่าไม่คิดว่าจะได้เห็นฉากอะไรอย่างนี้
จริงอันนี้คือ ตะลึงทึ่งอึ้งมาก
ตะลึงทึ่งอึ้งเลยเหรอ
<laughs> ตะลึงทึ่งอึ้งเสียเวอร์คือ
จริงๆเมื่
ระดับ
อวานอยากจะบอกคุณว่า คุณกลับมาแล้ว คุณได้กลับมาแล้ว
อืม ขอบคุณทุกคน
หมู
แต่หลายๆคนบอกว่าผมดูนิ่งๆอาจจะ jet lag อยู่ฮะ
อ๋อ แหมคุณบินซะ
เพราะตอนไปจีนบินเยอะใช่
เออบินไปแมงวันนะ
บินเยอะมากแล้ว ผมถึงไทยประมาณตี 2กว่าๆพี่กว่าจะได้กลับมากว่าจะได้ทำนู่นอาบน้ำทำอะไรก็คือโอ้โห ยาวกว่าจะได้นอน
จริง
แล้วก็ต้องตื่นไปแต่งหน้าอีก ใช่
โอ้โหไม่เป็นไรนะ
เออ
ถือว่าไม่เป็นไรละเราถือว่าเราเท่ละ
เราโอ้ยเราแจ่มแล้วพี่
เออจริงไม่เน้นงานไม่เน้นอะไรเราเน้นเท่
เน้นเท่
เออถ้าเกิดไม่เท่ไม่ได้ไม่เท่และเครียด
จับไว้ก่อน จริง
เออ
ต้องจับก่อน
ต้องจับนิดนึง
นิดหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ยังไม่ได้เหรอชาเขียวเนี่ย
อย่าเพิ่ง ต้องใช้ความพิถีพิถัน
โอเคโอเคอ๋อความพิถีพิถันโอเค
พิถีพิถัน ใช่ต้องความเป็นศิลปะ อุ้ย
นะเฮ้ย
โป๊กเกอร์อยู่นี่ด้วยรู้ป่ะ
มันจะกัดพี่ จริงไหมเนี่ย
เออนี่โป๊กเกอร์ก็อยู่ เอาแวะไปหาโป๊กเกอร์สักครู่
ไหนอ่ะอยู่
<laughs> อันนี้แมวซิ่ง นี่ตัวอะไรเอ่ย
เอามาฝากเหรอเฮ้ยโป๊กเกอร์
<laughs> งงจ้า
เดี๋ยวมันเต้นละ
อยากให้มันกระทืบใช่ไหมมันไม่กระทืบเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
นี่รู้มันไม่มี safe อยู่ไงมันเลยไม่กระทืบกระทืบหน่อยลูก
ต้องเสียเท่านั้นน่ะ เอ้ยเอ้ย
ตอนนี้แมวกูกระทืบไปแล้ว
ไอ้ตัวเล็กอะพี่
สู้สุด ฮะเนี่ยเอาตัวเล็กเหรอตัวเล็กกำลังโดนน้ำพริกสั่งสอนอยู่
<laughs> โอ้ยตัวมันใหญ่ขึ้นนะเนี่ย ตัวใหญ่ขึ้นป่ะพี่
น่าจะใหญ่ขึ้นระดับหนึ่งเลยแหละ
มันทำท่าอะไรของมันนะ ยืดมันชนหมัดอ่ะชนหมัด
ชนหมัดชนหมัดอยากชนหมัด
ชนหมัด ชนหมัด
เหลือจะพูด
นั่นจริง
อ่าถึงเวลาละคุณพร้อมจะมาเวิร์นละเว่นยัง
พร้อมแล้วเนี่ยผมนั่งอยู่หน้าคอมผมจ้องมันอยู่นานมาก
มีแพทปะ
หางตาหางตาผมเข้าแต่คอมอย่างเดียวตอนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
<laughs> มีแพทปะ
ฮะ
มีแพทใหม่มาปะ
ผมลองเปิดดูก่อนแป๊บนึง
เออลองเปิดดูก่อนว่า
ไม่ได้
ลองเปิดเล่นๆขำ
ไม่ได้เปิด หนักมากนะท่านผู้ชมอู้เดี๋ยวจะหล่นจะหล่นจะหล่น
ๆอะอะอะ
เอ้ยอะไรอะ
มันสู้กันเลย
เดี๋ยวกันนะผมขอ ลงไปเสียบปลั๊กสักเรียบ ไป ทดสอบ
ทดสอบเป็นไงมีไหม
ขอแป๊บหนึ่ง ขอรักนำทางนะครับทุกคน Whoever you
อะไรนะ
Whoever you
<laughs>
<laughs> ชื่อใหม่ สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก Forever Your นะครับ
เวยยอ
Forever Your เพราะทางมันเปลี่ยวนะครับ
เพราะทางมันเปลี่ยว
ถ้ามันเปรียว มาสิฮะ
มีป่ะมีแพทปะ
แป๊บนึงพี่
ไม่มีเหรอ
ตอนนี้แบบ
เล่นตัวใหม่ไม่มา
พอไม่ได้อยู่ ผมรื้อของวางไว้ตรงโต๊ะคอมเต็มกัน ฟูเอเวอร์ยอ
ถึงเวลาละต้องหนีขึ้นไปข้างบนแล้วไม่ไหวแล้วร้อนมาก
ไปแล้วเหรอพี่
ไปข้างบนเฉยๆ <coughs> โอ้ยบาดพังแล้วดิ Forever your ตึ๊ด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 
ฟูเอเวอร์ยอ ตึ๊ดตึ๊ด ผมทำ quest เสร็จยังเนี่ยเฮ้ย อะไรอ่ะมี wedding ด้วยเหรอใคร wedding กันอ่ะ
ไอ้นี่ไง Invisible Woman กับ Mr. Fantastic ที่มึงเล่นน่ะ
อ๋อเหรอ
จริง
เออน่ารักอ่ะมีความ
แล้วประเด็นคือพี่เคนชอบเล่น Mr. Invisible เอ้ยไม่ใช่ Mr. Invisible Invisible Woman พี่เคนบอกว่าฉันซื้อ
ซื้อ ซื้อแล้วยังอ่ะ
จริง
มา combo กันหน่อย
จริงพี่เคนบอกฉันซื้อ โอ้ยร้อนเกิน
โอ้อย่างนี้ ก็แน่นเลยเดี๋ยวพี่
นั่นเลยจริงๆน่ะจริงๆอยาก stream ให้คนดูมากเลยแต่ว่าคอมไม่ไหว
เฮ้ยผม stream ได้อยู่นะ
จริงเหรอแต่ว่าจริงๆคุณถ้าจะ stream ดีกว่านี้ต้องคอมต้องดีกว่านี้นิดนึงนะ
ก็จริงอ่ะพี่มันต้อง หนึ่งสองสามต้องเปลี่ยนคอมแล้วป่ะ
JI โบถ้า JI โบเข้าได้
ตัวไอเบพี่
ตัวไอเบล
ไอบายบีไอโบไอเบอ่ะ
ขายอีกแล้วก็บอกว่าขายอีกแล้วลูกค้าเข้าเฮ้อะ
สุดท้ายเขาแหละน้องๆ
จริงมึงคิดดูดิว่าเราไปถ่ายคลิปประกอบคอมกันอ่ะโอ้โห
แบบ จริงแล้วให้พี่เงินประกอบ
โอ้โห
โอ้โห
กูไม่เอานะเครื่องนั้นนะ
เรียบร้อยลูกค้าไม่เอาตรงนี้แหละ <laughs> ลูกค้าบอกไม่เป็นไรค่ะถ้าพี่เงินประกอบ
ไอ้เงินยังไม่รู้เลยอะไรคือแรม อ๋อเปล่าผมก็ไม่รู้
ไม่ต้อง ไม่ต้องพี่เงินหรอกผมก็เหมือนกัน เงินนะตัวใหม่มันมีแล้วเหรอ
นี่ปะเห็นคนเขาเล่นกันแล้วอ่ะ
จริงเหรอพี่ไม่เห็นมีเลย
หรือยังไม่เข้าแพทไทย
ไม่ยังไม่มา
ยังไม่มาหรอจบละจบละ
ไม่เป็นไรก่อนที่จะมาผมต้อง เล่นในตัวนี้ก่อนเผื่อมันโดน nerf
พี่เงินละ
โดดพุ่งชวนกันปุ๋งกันน้องปุ๋ง
น้องปุ่งเหรอหรือน้องปุ่งมี combo ใหม่เขาบอกว่าแปลงร่างได้เรื่อย
ก็คือปุ๋งเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ
ๆปุ่งได้เรื่อย
ไม่แต่เวลาแปลงร่างมันเสี่ยงพี่เพราะว่าเลือดหมดก็คือตายไง ไม่มีอมตะ
ๆมีหินไงล่ะมึงจะนั่นได้ยังไงล่ะมึงจะตายได้ยังไงล่ะ
แน่นอนเลย เมียดำอยู่ไง
เก่งอดัมที่ไม่เคยเล่นอดัม
ไม่มีวันตาย
สปอนเข้าแล้วได้อะไรขายขายหล่อขายอะไรนะได้ขายของอะไรวะงง
มาเถอะอะไรก็มาเถอะเดี๋ยวขายให้
อ่ะ <laughs> จริง
เดี๋ยวขายให้เดี๋ยวสู้ให้ก่อน
อย่าช่วย
ลองดูก่อนชอบไม่ชอบเดี๋ยวว่ากัน <coughs> ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวเอาแรมคืนไปอันหนึ่งก็ได้
แรมมันต้องอยู่เป็นคู่นะมีตัวเดียวเล่นวิ่งไม่ได้
เอาเหรอเศร้าเลย งั้นไม่ให้คืนได้ไหมครับ
เออ
โหหัวฟูจริง
ไปเราไปเจอกันในเกมดีกว่า
มาเจอกันในดงในดินนะพี่
ไปเจอในดิสครับพี่
จัดไป
บ๊ายบายนะครับพี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคน
บ๊ายบายทุกคนเจอกันในดิสหมายถึงว่ามึงเจอในดิสแต่บ๊ายบายทุกคน
ของขวัญครับ ได้ครับเจอกันครับ
จ้า